ผมอีกครั้งนะครับกับเกม Enlisted นะฮะ ก็เป็นเกมที่เล่นฟรีนะฮะแนว Battlefield นะฮะบอกตรงว่าไม่เล่นคือพลาดนะครับ เพราะว่าผมมาเล่นแล้วเนี่ยบอกตรงว่าสนุกมากนะครับ เล่นฟรีด้วยนะ เอ่อข้อดีของมันก็คืออย่างแรกนะครับ เรามีเอ่อทหารใน control เนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า นายนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราโดนยิงเนี่ยเราสามารถสลับเป็นทหารอีกตัวหนึ่งได้นะครับ คือเราจะตายได้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งเลยนะ ผมชอบมากนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นแคมเปญนอร์แมงดีนะครับ มีหลายแคมเปญนะ แคมเปญนอร์แมงดี แคมเปญรัสเซียนะ นี่ครับ พวก Ally ขึ้นมาแล้ว อุ๊ย โดนยิง นี่เห็นไหมครับ เรายังสลับเป็นเพื่อนในทีมได้อีก เรียกได้ว่าไม่ตายง่ายๆนะครับ อันนี้เราต้องต่อต้านการขึ้นบก เล่นฟรีนะครับ เล่นฟรี เล่นฟรี เล่นไม่ยากด้วย ที่ผมชอบมากคือการยิงเนี่ย ง่ายกว่า Battlefield นะครับ ใครที่แบบไม่ถนัดเล่น Battlefield อ่ะ มาเล่นเกมนี้ผมว่าชอบแน่นอนนะครับ ยิงง่ายกว่า Battlefield เยอะ ระบบเกมไม่ซับซ้อนนะครับ ไม่ต้องเติมตังค์เล่นไปเดี๋ยวก็ได้ปลดล็อกปืนใหม่ๆได้นะครับ ผมก็ไม่เติมเหมือนกัน นี่ไงยิงกันแหลกเลย มาเลยอู้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เกือบตาย ตอนนี้เราต้องต่อต้านการขึ้นบกของสหรัฐอเมริกานะครับ โอเค ลุย โอ้ มันกำลังขึ้นบกแล้วนะครับทุกท่าน เฮ้ย ปืนกลเออ ไม่โดน ไม่โดน จะยึดบังเกอร์เราเหรอเพื่อน อย่าหวังเลย คุ้มกันบังเกอร์ก่อน นี่ครับเผาเลย ตาย <laughs> นี่นะครับ ตายหมด นี่ เป็นไงล่ะเพื่อน ฆ่าได้หกคนทีเดียวอ่ะ สุดยอดอ่ะ ไม่เจ๋งจริงทำไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ยึดได้ง่ายหรอกครับบังเกอร์นี้ ตายหมด เรียบ ไม่หมด มันขึ้นมาบุกแล้ว มันจะยึดเราแล้ว ไม่ซะ เอามาเลย ไม่ไม่ไม่ นี่นะครับ ตายหมด มันจะขึ้นมาแล้ว ว่าไงเพื่อน จะขึ้นมาเหรอ <laughs> โดนยิงนะ มันมาก เอาระเบิดควันไป เออยิงจากระยะไกล ไม่ เอ้ย โดน โดนด้วยอ่ะ อืม เอ้า โดนรถถังยิงมานะ เออเราจะเล่นเป็นรถถังดีกว่า มีรถถังให้ขับด้วยนะ ผมชอบมาก ไม่เอาดีกว่าไกลไปอ่ะ ถ้าเล่นเป็นรถถังมันไกลนะ เกิดไม่ทัน เราต้องคุ้มกันฐานที่มั่นนี้ไว้นะครับ ชาร์จ วิ่งนะครับ วิ่ง อ๋อ โอเคนะครับ มีการยิงกันเรื่อยๆแล้ว เอาระเบิดไป อุ้ย อ้าวเพื่อนเรานี่เอง ยึดไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยนี่ไงจะขึ้นมาเหรอว่าไง เอื้อตายเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเพื่อนเราที่ยังไม่ตายนะครับ ไม่ตายง่ายๆหรอก โอเคนะครับมันกำลังจะยึดบังเกอร์แล้ว อือเอาระเบิดโยนไป อ้าวเฮ้ยขึ้นมาตอนไหนวะ อ้าวเฮ้ยโอ้ย อย่าให้มันขึ้นมาได้นะครับ ไปเร็วไปเร็วไปคุ้มกันเร็ว อือ อุ้ยโดนผ่านลวดหนาม ไปเร็ว go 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 ขึ้นบังเกอร์นะครับ ไปเร็วพีชีพ วิ่งมาแล้วนั่นไงเอ้าโดนยิง โดน sniper สอยนะ เฮ้ยหลบหลบหลบ โอ้โหนั่นไง นี่นะครับ อ่ะตายซะ นี่ได้สองคนก็ยังดี ว่าไงเพื่อน ตายซะ เรียบร้อย ไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆหรอก นี่ <laughs> บอกแล้วไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆหรอกครับ นี่อ่ะเนี่ยเนี่ยโดนไหมโดน เฮ้ยโดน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 ยิงแล้วหลบเร็ว เฮ้ยรถถังรถถังข้าศึกนะครับ ยิงไม่ถึง หลบมองก่อน เอื้อตาย โอเคนะครับเราจะพ่นไฟใส่มันนะฮะถ้ามันเข้ามาเราจะไม่ให้มันยึดได้ง่ายๆนะครับ รถถังมาแล้วนะครับรถถังข้าศึกอยู่ขนาบขนาบกว้าง ไปเร็ว อุ้ย รถถังข้าศึกมาแล้วนะ โอเคนะครับขึ้นก่อนขึ้นข้างบน รอครับฟื้นเลือดก่อน โอ้ประชิดแล้วเหรอ ว่าไงเผาเลย เออ อย่างน้อยฆ่าได้สักคน เออ ฆ่าได้สักคนก็ยังดีเว้ย นี่นี่เก็บ เก็บคนพ่นไฟมันนะครับ <laughs> เสียใจด้วยน้อง เฮ้ย เผา ขึ้นมาเผาเลย เผาเลยนะครับ เผาเลย นี่นะครับ เราเผามันบ้าง อ่า เราไม่ให้ขึ้นมาง่ายๆหรอก เฮ้ย ระเบิด ตุ้ม กระจุยนะครับ ฮิว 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 โอเค เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ว่าไงเพื่อน นี่ไง จะขึ้นมาเหรอ อืม ไม่โดนว่ะ เอ้า ไม่โดน เอ้ย โดน โดนอยู่แถวนู้นนะครับ อืม มันขึ้นมาไม่ได้นะครับ เฮ้ย เริ่มบุกมาแล้ว นี่ไง เอื้อ โดน โอ้ ตอนนี้นะครับ เรายังสกัดมันได้อยู่นะฮะ มันยังขึ้นมาไม่ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ห้าร้อยคนละ สุดยอดมาก ก็ใครชอบก็ไปหาโหลดเล่นได้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป โอเค